การพาสเจอร์ไรซ์หรือการฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูงมาก UHT เป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการแปรรูปอาหาร ขั้นตอนนี้ช่วยให้มั่นใจในความปลอดภัยของอาหาร โดยการกำจัดเชื้อโรคที่เป็นอันตราย และยืดอายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์ที่เน่าเสียง่าย การพาสเจอร์ไรซ์จะทำที่อุณหภูมิประมาณ 78 องศาเซลเซียส ในขณะที่ UHT เป็นการให้ความร้อนที่เข้มข้นกว่าด้วยอุณหภูมิประมาณ 138 องศาเซลเซียส ปัญหาในการดำเนินงานที่พบในโรงงานต่างๆ ได้แก่การใช้ไอน้ำมากขึ้น ผลผลิตลดลงการกู้คืน condensate ได้น้อยลงการหยุดทำงานของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนแบบแผ่น PHE และไม่สามารถทำอุณหภูมิในกระบวนการได้ตามที่ต้องการ อุณหภูมิการพาสเจอไรซ์ที่ไม่คงที่ทำให้วาล์วเปลี่ยนทิศทางการไหลทำงาน ส่งผลให้ผลผลิตลดลง เนื่องจากผลิตภัณฑ์ที่ถูกเปลี่ยนทิศทางต้องนำกลับมาแปรรูปใหม่ จึงทำให้ภาระงาน ทั้งในส่วนของการให้ความร้อนและการทำความเย็นเพิ่มขึ้น สิ่งนี้นำไปสู่การใช้พลังงานมากขึ้น และต้นทุนการแปรรูปที่สูงขึ้น ในระบบ UHT ปัญหานี้มักเกิดจากคุณภาพของไอน้ำและความผันผวนของแรงดันไอน้ำในขณะที่เมื่ออุณหภูมิ การพาสเจอร์ไรซ์หรือการฆ่าเชื้อต่ำกว่า100 องศาเซลเซียส การหยุดนิ่งในเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนมักเป็นสาเหตุหลักของความคลาดเคลื่อนเหล่านี้ การหยุดนิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาล์วควบคุมไอน้ำปิดบางส่วนทำให้ความดันก่อนกับดักไอน้ำต่ำกว่าความดันหลังกับดักไอน้ำและกับดักไอน้ำไม่สามารถระบาย condensate ออกได้ การหยุดนิ่งนำไปสู่การเกิด Water Hammer ความล้มเหลวของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนการปนเปื้อนของ condensate และความยากลำบากในการควบคุมอุณหภูมิในกระบวนการ การบายพาสกับดักไอน้ำเพื่อแก้ปัญหาการหยุดนิ่ง จะทำให้เกิดการสูญเสียไอน้ำ Forbes Marshall มีโซลูชันครบวงจรที่ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ การเพิ่มประสิทธิภาพการจ่ายไอน้ำด้วยวาล์ว steam ที่70 บาทของเรา ซึ่งประสานการลดความดันการควบคุมอุณหภูมิ และการแสดงปริมาณไอน้ำที่ไหลผ่านในตัวเดียวกันอย่างเป็นเอกลักษณ์ห้องแท้ที่ขับเคลื่อนด้วยไอน้ำของเราสามารถระบาย condensate ได้อย่างสมบูรณ์ขจัดปัญหา Water Hammer การปนเปื้อนของ condensate และการสูญเสียไอน้ำจากการบายพาสพร้อมทั้งสามารถกู้คืน condensate และ flash steam ได้อย่างครบถ้วน โซลูชันของเราช่วยให้ได้ค่าพารามิเตอร์กระบวนการที่สม่ำเสมอใช้พลังงานต่ำที่สุด เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตความปลอดภัยในการปฏิบัติงานและเพิ่มเวลาการทำงานของอุปกรณ์